สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหวยฮานอยวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เป็นการเอาคลิป ที่แล้วนะครับ เป็นสูตรเก่า มาผสมกับสูตรใหม่นะครับ สูตรที่ สูตรเก่าที่เข้า เอามาคิดใหม่นะครับ แล้วก็ดูว่าเลขไหนมันชนกันบ้างนะฮะ ส่วนจะออกหรือไม่ออกก็ค่อยตามดูอีกทีนะครับ ผมเน้นให้หลักสิบ สองเลขนะครับ คือเลขเจ็ดกับเลขเก้า หลักหน่วยหนึ่งกับสามนะครับ ถ้าจะจับแค่นี้ก็มี เลขสองตัวแค่สี่ชุดนะครับ ก็คือ เอาหลักสิบก่อนนะครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เท่านี้นะฮะ ถ้าหลักสิบเป็นเก้าก็จะเป็น เก้า หนึ่ง เก้า สาม แต่ถ้าใครชอบเลขแปดก็เป็น แปด หนึ่ง แปด สาม นะครับ ถ้าชอบหลักหน่วยเป็นเลขอื่นก็ แปด เจ็ด อ่า แปด เจ็ด นี่นะครับ แปด ศูนย์ หก สอง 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 สาม อะไรอย่างนี้นะครับ เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ อย่างนี้นะฮะ หลักหน่วยก็มีสูตรที่ ที่แล้วแล้วก็เอาหลักหน่วยคิดสูตรใหม่ขึ้นมาด้วยนะครับ พยายามหาเลขที่ที่ชนกันแล้วก็เป็นเลขที่ ตรงกับเลขประจำวันมาจับนะฮะ เพราะว่าเลขประจำวันมันออกบ่อยครับ อันนี้ผมจับให้แปดชุดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ให้กันเลขเบิ้ลไว้ครับ วันนี้วันพระ ก็มีโอกาสนะครับ เจ็ดเจ็ดแปดแปด ปกติวันพระชอบมีเลขแปดกับเลขเก้านะครับ เป็นข้อสังเกต อ่ะเดี๋ยวผมเน้นให้เลขแปดอีกเลขหนึ่งแล้วกันครับ มันอยู่ตรงกลางนะ ออกวันพระพอดีนะครับวันนี้ หลักหน่วยมีอีกเลขนึงครับที่ ที่ต้องเน้นก็คือเลขเจ็ดนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ใครใครชอบเลขที่ผมจับให้ก็ เอาตามนี้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็ลองจับดูนะครับ ลองเขียนดูแล้วดูว่า มีอาจารย์ท่านอื่นที่ให้ตรงกันเลขไหนบ้างนะครับ ก็พยายามเน้นเลขนั้น หรือถ้าไม่สนใจอาจารย์คนไหนเลยก็จับเองแล้วก็ลองดูเลขที่เราชอบนะครับ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe และ กดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน จริงๆมีสูตรแต่ผมไม่ได้ไม่ได้ลงให้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ